ทีนี้ เรื่องใหม่อีกที่เข้มข้นขึ้นมานะครับที่หลายท่านบอกว่าเฮ้ยได้รับเลือกลำดับที่หนึ่งแล้วได้เป็นนายกเทศมนตรีเลยไหมได้เป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นเลยไหมไม่ครับ เงื่อนไขใหม่กฎหมายเข้มข้นขึ้นนอกจากจากคุณสมบัติซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในในโอกาสต่อไปนี้ การที่จะได้รับเลือกตั้งนั้นมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างเช่น กรณีมีผู้สมัครนายกเทศมนตรีหนึ่งคน หรือสมาชิกสภาเทศบาลหกคน หมายความว่ามีผู้สมัครมีผู้สมัคร ตามจำนวนพึงมีในทางกฎหมายพึงมีนะครับการเลือกตั้งที่จะได้เป็นนายกหรือได้เป็นสธนั้นต้องมีสองเงื่อนไข ต้องมีสองเงื่อนไขต้องผ่านด่านนี้ซะก่อนถึงจะได้เป็น ด่านที่หนึ่งครับ สมมุติว่านายกมีผู้สมัครคนเดียวมีไหมมีนะครับอย่างอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทราย เนี่ยมีผู้สมัครคนหนึ่งมีสี่แห่งนะผมจะมีที่ไหนนะผมจำไม่ได้อันดับแรกคือต้องได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์เลือกผู้ใด ต้องมากกว่า คะแนนผู้ไม่ประสงค์ เลือกผู้ใด แต่ก่อนเขาแต่ก่อนสมัยก่อนเราใช้คำว่าไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้กับผู้ใด แต่กฎหมายใหม่เขาใช้คำว่าไม่ประสงค์เลือกผู้ใดความหมายก็อันเดียวกันนั่นแหละครับแต่ กฎหมายใช้คำเล่นคำใหม่ คือไม่ประสงค์เลือกผู้ใดฉะนั้นคนที่จะได้เป็นนายกด่านแรกคือ ต้องได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์เลือกผู้ใด ด่านที่สองครับ ต้องได้คะแนน นะครับต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า ร้อยละสิบ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อันนี้กรณีที่อย่างนายกมีผู้สมัครคนเดียว ต้องผ่านสองด่านร้อยละสิบยกตัวอย่างเช่นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งร้อยคนเนี่ยก็ต้องได้หนึ่งร้อยได้สิบคะแนน ด่านที่สองคือ นอกจากได้สิบคะแนนแล้วต้องได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์เลือกผู้ใดเกิดสมมติว่าได้สิบคะแนนด่านแรกผ่าน ด่านที่สองปรากฏว่ามีคะแนนไม่ประสงค์เลือกผู้ใด สิบเอ็ดคะแนน คนนี้ก็ไม่ได้รับเลือกตั้งนะครับไม่ได้รับเลือกตั้ง ถามว่าถ้าไม่รับเลือกตั้งแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นอย่างไรขั้นตอนต่อไปกกตโดยกกตจังหวัดนะครับโดยผอ.จังหวัดก็จะประกาศรับสมัครใหม่ ถามว่าคนเดิมที่สมัครมาสมัครได้ไหมไม่ ตัดออกจากวงจรเลยครับถือว่าประชาชนไม่เอาแล้ว นี่ครับคือกฎหมายใหม่เจตนารมณ์กฎหมายใหม่ เหมือนกับโดนใบแดงเลยนะ ถ้าประชาชนไม่เอาเท่ากับว่าตัดออกเลยไม่สามารถมาสมัครใหม่ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้บริหารดังนั้นผู้บริหารก็คือนายกเนี่ย เลือก ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นายกไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้นะครับกรณีของนายกโอกาสจะเกิดขึ้นไหม มันก็ยากอยู่เนาะยากอยู่แต่ก็ไม่แน่ นะครับ มาที่สมาชิกครับทีนี้สมาชิกอย่างเช่นเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนี้ก็ทำนองเดียวกัน ถ้ามีผู้สมัครหกคน คือจำนวนเท่ากับสมาชิกแต่ละเขตจะมีนี่ ถ้ามีผู้สมัครหกคนก็ต้องต้องสองเงื่อนไขครับ คือได้คะแนนร้อยละสิบ บวก ได้คะแนนมากกว่าผู้ไม่ประสงค์เลือกผู้ใดสองด่านถึงจะได้เป็นสท ส่วนใครผ่านก็เข้าไปเข้าไป ถ้ามีสคสสทสักสองคนไม่ผ่านด่านก็จะประกาศรับสมัครใหม่ คนเก่าก็สมัครไม่ได้ ถ้าสมัครประกาศรับสมัครไปแล้วปรากฏว่ารอบที่สอง ก็ยังไม่ผ่านเงื่อนไขนี้ คำถามต่อไปว่า จะมีการประกาศเลือกสทอีกรอบไหมไม่ สทให้โอกาสครั้งเดียว ไม่เหมือนนายกนายกเลือกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ส่วนสทก็ครั้งเดียวไม่ได้จบพอเอาเท่าที่มีอยู่ ให้ถือว่าเป็นสภาเท่าที่มีอยู่นะครับนี่คือเรื่องใหม่ที่อยากจะนำเรียนท่านว่า นะครับได้คะแนนสูงสุดไม่ได้หมายความว่าจะได้เป็นนายกหรือสทเสมอไปขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ทีนี้ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคือมีผู้สมัครเกิน เช่นนายกเขาเอาคนเดียวมีมีสองคนขึ้นไปหรือสทมีเจ็ดแปดคนขึ้นไป ถามว่าลำดับที่หนึ่งได้เป็นคะแนนเลยไหมได้ได้รับเลือกตั้งเลยไหมไม่มีเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไข พูดง่ายๆว่ามีผู้สมัครเกินจำนวนที่พึงมีนี่มีหนึ่งเงื่อนไขคือ ต้องได้คะแนนนะครับต้องได้คะแนน เกิน เกินกว่าผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ใคร นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่จะได้เป็นสทนะครับ